สวัสดีครับ ถ้าใครกำลังหาแท็บเล็ตเครื่องใหม่ไว้ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน Android หรือว่าสมาร์ทโฟนอย่าง iOS นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่สามารถใส่ซิมได้ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่อึดมากๆในงบประมาณสัก หกพัน นิดๆนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่คือ OPPO Pad SE นะครับ เป็นแท็บเล็ตตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Oppo นะ ซึ่งต้าใช้งานแท็บเล็ตตัวนี้มาแล้วประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวต้ามาเล่าให้ฟังว่าหลังจากใช้งานแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่ชอบหรือว่ามีอะไรที่ยังไม่ชอบบ้าง เดี๋ยววันนี้ต้ามาเล่าให้ฟังกับรีวิวเต็มของ OPPO Pad SE ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของรุ่นแล้วก็ราคาที่วางจำหน่ายกันก่อนนะครับ โดยตอนนี้จะมีทั้งหมด สอง โมเดลมาวางจำหน่ายนะ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นสำหรับใส่ซิม แอล ที อี นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าให้ต้าแนะนำในการเลือกซื้อนะ ต้าแนะนำว่ากัดฟันซื้อรุ่น แอล ที อี ไปเลย เพราะว่าราคามันห่างกันแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่โค้ดส่วนลดอะไรเพิ่มเติมกันได้อีกนะครับ ก็จะซื้อกันได้ในราคาประมาณสัก หกพัน บวกลบนะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวต้าปักตะกร้าใน YouTube Shopping ให้ด้วยนะครับ กดตรงซ้ายล่างของเพื่อนๆได้เลยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของ body แล้วก็การดีไซน์ของแท็บเล็ตตัวนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์แท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมองปุ๊บก็รู้เลยว่านี่เป็นแท็บเล็ตจากทาง Oppo แน่นอนนะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับ ก็อยากให้สังเกตบริเวณตรงโมดูลกล้องนะครับ แท็บเล็ตของ Oppo เนี่ยมักจะวางโมดูลกล้องไว้บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะมีการทำ two-tone นะ ก็คือบริเวณด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลื่อมในเรื่องของสีกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Oppo เขานะ แล้วก็ความบางของแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำความบางมาได้เยี่ยมมากๆนะครับ ตัวนี้บางเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวนี้ครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ก็ไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ สามารถที่จะพกพานำไปใช้งานด้านนอกได้ไม่เป็นภาระสำหรับแท็บเล็ตไซส์นี้นะครับส่วนสีนะครับจะมีให้เลือก สอง สีนะ โดยรุ่น Wi-Fi เนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง สอง สีเลยก็คือจะมีสี Starlight Silver แล้วก็สีน้ำเงิน Twilight Blue นะครับ ส่วนรุ่น แอล ที อี ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือกเพียงสีเดียวก็คือสี Starlight Silver นั่นเองครับและถ้าเราพลิกมาที่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะพบกับตัวจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว เทคโนโลยีจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้มีอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มี resolution หน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ทีนี้ในแง่ของสีสันหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่า Oppo จูนสีจอตัวนี้มาสด มากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบจอในลักษณะจอสีสดนะ หรือว่าการตั้งค่าจอที่ชอบตั้งเป็นแบบวิวิดเนี่ยถูกใจจอตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ เวลาเราดูหนังดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยสีส้ม สีแดงนะครับ หรือว่าสีเหลืองเนี่ยจะรู้สึกว่า color pop ขึ้นมาเตะตามากๆนะครับ และจอตัวนี้นะครับทาง oppo บอกว่าเขาออกแบบหน้าจอให้เป็นจอแบบถนอมสายตาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้รับการ Certify รองรับจาก ที ยู วี Rheinland นะครับว่าเป็นจอที่ถนอมสายตาจริงๆนะ คือก่อนหน้านี้มันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งใน Netflix อย่างสงครามส่งด่วนใช่ไหมต้าก็ใช้แท็บเล็ตตัวนี้ในการดูนะครับ ก็ดูต่อเนื่องหลายๆตอนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตาเราล้าหรือว่าตาแห้งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากตัวจอที่เป็นแบบถนอมสายตานี่แหละ ก็เลยทำให้เวลาเราดูหนังหรือดูคอนเทนต์เนี่ยมันทำให้เราไม่ปวดตานั่นเองครับ และนอกจากจอภาพแล้วนะครับ ในเรื่องของเสียงเองตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัวนะครับเพื่อนๆ สี่ ตัวอีกแล้วนะครับ คือต้องบอกว่าแท็บเล็ตในราคาประมาณสัก หกพัน บาทในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหจัดเต็มในเรื่องของลำโพงกันจริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะให้ลำโพงมา สี่ ตัวแล้วยังได้ระบบเสียงแบบ Hi-Res ด้วยนะครับ
ไม่ว่าเราจะขึ้นลิฟต์เร็วหรือว่าขึ้นลิฟต์ช้า ยังไงคุณได้ดูวิวแน่นอน
และในส่วนของประสิทธิภาพเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชันสิบห้า แล้วก็รันบน Android สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ครับ เลือกใช้เป็น Helio จี หนึ่งร้อย RAM เนี่ยมีมาให้ สี่ กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ หน่วยความจำครับ มีมาให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง และไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ อันนี้ต้าแจ้งไว้ก่อนนะ และในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า ColorOS มันเด่นอยู่แล้วเนาะในเรื่องของการ Optimize การใช้งานต่างๆนะครับ คือเล่นแล้วก็ค่อนข้างลื่นดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเครื่องกระตุกหรือว่ามีปัญหาแต่อย่างใดนะ แต่อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าชิป ซี พี ยู ที่เขาให้มาเนี่ยแน่นอนว่าด้วยเรทราคาของแท็บเล็ตราคา ห้าหกพัน บาทนะครับ มันไม่ได้ลื่นปรื๊ดไม่ได้กดปุ๊บแล้วแสดงผลปั๊บอะไรขนาดนั้นนะครับ คืออันนี้เป็นเรื่องปกติของแท็บเล็ตราคา ห้าหกพัน นะ มันจะไม่ได้ลื่นไม่ได้แบบว่ากดแล้วพุ่งเหมือนกับแท็บเล็ตราคาเป็นหมื่นนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่ต้ารีวิวแท็บเล็ตในเรทราคาประมาณนี้ก็จะพูดแบบนี้แหละนะ เพราะว่ามันเป็นทุกตัวนะครับ แต่ว่าในส่วนของการใช้งานเนี่ยโอเค สามารถที่จะใช้งาน สอง หน้าต่างได้นะครับ ใครที่กังวลว่าแรม สี่ กิกจะใช้งานแบบ multitasking ได้ไหม ก็ใช้งานได้ครับ ถ้าเราเปิด สอง หน้าต่างนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเปิดแอปทิ้งไว้ สี่ห้า แอปนะครับ แล้วก็จะให้มันรันเนี่ย อันนี้อาจจะรู้สึกว่าเริ่มมีอาการหน่วงให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้าคิดว่า อืม ถ้าให้ดีเนี่ยอยากได้แรมสัก หก กิก มันจะดีกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้เปิดแอปทิ้งไว้หลายแอป หรือว่าไม่ได้ใช้งาน multitasking แบบเปิด สาม หน้าต่างอะไรแบบนี้ การใช้งาน OPPO Pad SE ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่มีปัญหาครับ และนี้ต้าเสริมให้เพิ่มเติมครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะว่าปัจจุบันเนี่ยแท็บเล็ต Android สามารถที่จะลงแอป ไลน์ เป็น Sub Device ได้แล้วนะครับ คือเมื่อก่อนมันไม่สามารถลงได้เนาะ หลายๆคนก็อาจจะใช้งาน Android แล้วก็ไปซื้อ iPad มาเพื่อที่จะไว้ลง ไลน์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลง ไลน์ บนแท็บเล็ต Android เป็น Account แบบ Sub Device ได้แล้ว อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ และอีกหนึ่งเรื่องครับที่ OPPO Pad SE ทำได้ดีมากๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ครับมีมาให้อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์อาวร์ นะครับ แบตเตอรี่ต้ากล้าพูดเลยว่านี่คือแท็บเล็ตใน rate ราคา ห้าถึงหกพัน บาทที่แบตเตอรี่อึดที่สุดเท่าที่ต้าเคยลองใช้งานมาเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนที่แบตเตอรี่จะอึดกว่านี้อีกแล้ว จากที่ได้ลองมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ คือแบตอึดมากใช้งาน สอง วันไม่หมดแน่ๆนะครับ ใครที่อยากเอามาดูหนังดูซีรีส์แบบยาวๆนะ ไม่ต้องชาร์จบ่อย ตัวนี้ยังไงก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ตัวความเร็วในการชาร์จก็ให้มาสูงถึง สามสิบสาม วัตต์นะ ตรงนี้ถือว่าให้ความเร็วในการชาร์จมาเยอะมากๆนะครับ ทีนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของ เอ ไอ ของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ คือหลายๆคนพูดเรื่อง เอ ไอ ปุ๊บก็อาจจะอยากกอข้ามใช่ไหม แต่ว่าจริงๆต้าคิดว่าปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราจริงๆนะครับ โดยสิ่งที่ทาง OPPO Pad SE พยายามนำเสนอเนี่ยเขาไม่ได้มีฟีเจอร์ เอ ไอ ของตัวเองอะไรที่เว่นเวอร์มากมาย แต่ว่าเขาทำงานร่วมกับ Gemini นะครับ คือหลายๆคนในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะได้ลอง Gemini กันไม่มากก็น้อยอะนะ หลายๆคนย้ายมาจาก ChatGPT ซึ่งโดยส่วนตัวต้าเองก็ย้ายมาจาก ChatGPT มาลองใช้ Gemini นะครับ แล้วก็สมัคร Gemini เป็นแบบเวอร์ชัน Pro ด้วยนะ คือต้องบอกงี้ครับว่า Gemini เนี่ยมันฉลาดมากๆครับ เมื่อคุณใช้งานร่วมกับ device ที่เป็น Android นะครับ คือมันสามารถที่จะ integrate การใช้งานแอปร่วมกับ Google Workspace ได้ คุณให้มันช่วยเขียนอีเมลให้คุณได้ คุณสามารถที่จะโยนไฟล์ Google Doc Google Drive นะครับเข้าไปให้มันช่วยเขียนโครงงานโครงร่างอะไรต่างๆ มันสามารถทำได้ผ่านตัว Gemini เลยนะครับ โดย use case ที่ต้าใช้งานค่อนข้างบ่อย และอยากจะมาแชร์ทริคในการใช้งาน Gemini สักนิดหน่อยก็คืออาสมมติต้าได้บีฟลูกค้ามาเป็นงานรีวิวหรืองานอะไรสักอย่างมางานหนึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับต้าก็โยนไฟล์ พี ดี เอฟ เนี้ยเข้าไปใน Gemini นะครับ แล้วก็ถามมันนะบอกว่า เอ้ย Gemini ช่วยที่จะทำสคริปต์นะครับตัวงานตามบีฟลูกค้าอันนี้ให้หน่อยนะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาตึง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 ออกมาตามรูปแบบการใช้งานนะครับ ซึ่งโอเคถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบนะ เราก็สามารถที่จะบอกมันเพิ่มเติมได้ว่า เอ้ย ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนู่นนี่นั่น มันก็จะทำให้เราอีกเป็นตึบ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 คือมันก็จะเรียงประโยคให้เราง่ายขึ้น ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจริงๆ แล้วก็เมื่อเราได้ข้อความอะไรเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะให้มันเนี่ยก๊อปข้อความนะ แล้วก็ไปใส่ใน Google Doc อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะก๊อปข้อความไปใส่ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกดี เนื่องจากว่า Gemini มันเป็นของ Google เนาะ มัน integrate กับแอป Google Workspace ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้าอยากจะมาแชร์ในการทำงานใช้งาน Gemini บนแท็บเล็ต Android ในปีนี้นะครับ และเมื่อตอนต้นคลิปครับต้าพูดไปว่าแท็บเล็ตตัวนี้มันเหมาะกับคนใช้งานทั้งในระบบ Android และ iOS ใช่ไหมถามว่าเอ้ยแท็บเล็ต Android มันจะมาใช้งานร่วมกับ iOS ได้อย่างไรนะครับคือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมี iPhone เป็นเครื่องหลักใช่ไหมแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแท็บเล็ต Android เนี่ยเวลาจะส่งไฟล์ข้ามหากันมันทำยากนะครับมันไม่มี AirDrop มันไม่ได้เหมือน iPad ที่จะส่งไฟล์ได้เลยนะครับต้องบอกว่า Oppo อ่ะเขาเป็นผู้นำตรงนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับคือในระบบ iOS เนี่ยจะมีแอปที่ชื่อว่า O Plus Connect นะเราสามารถที่จะเชื่อมต่อในแง่ของการส่งไฟล์ข้ามหากันแบบไร้สายได้นะครับคือเหมือนกับเราใช้งาน AirDrop เลยครับถ้าพูดง่ายๆนะสมมุติว่าต้าอยากจะส่งรูปนะใน iPhone เนี่ยมาให้ OPPO Pad SE เนี่ยก็สามารถที่จะส่งแบบไร้สายข้ามมาได้เลยนะครับไม่ต้องไปฝากไฟล์ในแอปนู้นแอปนี้ให้วุ่นวายนะส่งตรงข้ามมาหากันได้เลยนะครับแล้วก็ที่ต้าใช้บ่อยๆก็คือเอารูปนะครับจาก iPhone ที่เราต้องการเนี่ยมาแต่งผ่าน เอ ไอ Editor ในเครื่องนะครับคือบางทีเนี่ยเราอยากจะลบเงานะหรือว่าเพิ่มความคมชัดของภาพเนี่ยทาง Oppo อ่ะเขามี เอ ไอ ตรงนี้มาให้อยู่แล้วนะครับในขณะที่ Apple มันไม่มีไงเออมันได้แค่ลบคนใช่ไหม iOS นะครับเราก็ย้ายมันเข้ามาทำในนี้ก็สะดวกดีนะครับทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยต่อว่าแล้วแท็บเล็ต Android ที่แบบใส่ซิมได้อะมันดีอย่างไรนะครับคือต้องบอกว่าแท็บเล็ต Android ที่ใส่ซิมได้เนี่ยมันจะดีตรงที่เราสามารถใช้งานฟีเจอร์การคุยโทรศัพท์ได้นะครับมันจะไม่เหมือน iPad นะเอออันนี้คือสามารถที่จะโทรตรงนะครับจากตัวเครื่องเนี่ยได้เลยเหมือนกับมันเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็สะดวกเวลาเราอยู่ข้างนอกหรือว่าเวลาเราอยู่ในจุดที่แบบเออเราไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่ข้างๆแต่อยากจะคุยอยากจะโทรออกอะไรเงี้ยเออมันสามารถที่จะโทรออกได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเราออกไปทำงานข้างนอกตามร้านกาแฟต่างๆนะครับบางที Wi-Fi เต็ม Wi-Fi อืดไม่เสถียรการที่มีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ใช้งานได้ลื่นไหลกว่านั่นเองครับและในส่วนของกล้องนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น part ที่ทาง Oppo เขาไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีกล้องหลังมาให้ห้าล้านแล้วก็กล้องหน้าห้าล้านพิกเซลนะครับคือไม่ได้เน้นนะครับถามว่าเฮ้ยถ่ายรูปได้ไหมมันถ่ายได้แหละได้ภาพออกมาแต่คุณภาพก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับส่วนกล้องหน้าถ้าเอามาวิดีโอคอลก็คุณภาพพอได้ครับไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ ทีนี้ครับเรามาสรุปการใช้งาน OPPO Pad SE ตัวนี้กันนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ต้าได้ลองใช้งานมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยด้วยความที่มันใส่ซิมได้เนาะมันก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการไปใช้งานด้านนอกได้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับเราไม่ต้องคอยกระจาย Wi-Fi ให้มันหรือว่าหา Wi-Fi ตามร้านกาแฟเสมอไปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ในการใช้งานด้านนอกเนี่ยอึดมากๆนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยให้แบตมาถึง เก้าพัน กว่ามิลลิแอมป์เนาะใช้งานข้างนอกคือสบายใจแน่นอนในหนึ่งวันนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยด้วยความที่ไซส์จอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับมันก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเอามาดูหนังดูคอนเทนต์อะไรเงี้ยถือว่าโอเคมากลำโพงสี่ตัวก็เพียงพอแล้วในแง่ของการเสพคอนเทนต์ต่างๆนะครับเออแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลืมบอกไปก็คือตัวนี้มีความสว่างหน้าจออยู่ที่ห้าร้อย nit นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งในห้องแล้วก็ด้านนอกเลยนะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ยอาจจะต้อง mark ไว้นิดนึงว่ามันจะมีแสงสะท้อนของจอค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นควรจะติดฟิล์มด้านนะที่จะช่วยแบบเออลดแสงสะท้อนนิดนึงก็จะใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สรุปครับค่าตัว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบไม่รวมส่วนลดเนี่ยต้าว่าถ้าใส่โค้ดเข้าไปเหลือประมาณสัก หกพัน ต้นๆ คุ้มค่ามากๆครับกับแท็บเล็ต Android ที่สามารถใส่ซิมได้แล้วก็มีฟีเจอร์สเปคที่ให้มาแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มนะอืมก็ถือว่าโอเคนะครับได้รับแบรนด์อย่าง Oppo ได้ซอฟต์แวร์ ColorOS ด้วยอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ